ไม่เชื่อ
ไม่หมดไงไม่หมดไม่หมด
ไม่เชื่อ เอ้ยตรงนี้ที่ครูเคยมาเล่นนี่หว่า เฮ้ยแล้วครูไปฆ่าสัตว์ทำไมฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะเว้ย
ไม่เชื่อ
โอ้ยไม่ใช่พระใหญ่คนดีนะว่า มันไม่เคยฆ่ามดไม่ฆ่ายุงเลยมันไม่เคยอะ
<laughs>
โลกยังสวยเลยโลกลาเวนเดอร์
คน
เอาตาส
คนดี
ตอนนี้กินข้าวอยู่กินต้มไก่ต้มปลานี่มันไม่ได้ฆ่าสัตว์เลยเนี่ยกินศพมันเนี่ย
อันนี้สัตว์ยินดีมอบชีวิตให้ไง
ยินดีก็แย่ละ
กินดีก็แย่
เอาถ้า
เคยถามมันยังอะ
แล้ว
ไม่ยินดีมันจะมาอยู่ในเขียงให้เรากินให้เราสับนะ
เอาก็มันโดนจับมาไง
โอ้ยมันยินดีทั้งนั้นแหละ
แต่เขากินกันทั้งโลกเลยนะ
มันบอกจับได้ไงคุณเสียหาย
ตัว
<laughs> ยินดีทั้งสัตว์ดีๆทั้งโลกเลยเหรอแบบกินได้เลยอย่างเงี้ย
ใช่
ทุกตัวจะยินดีทุกคนเลยเหรอให้กินเนี่ย
แต่ตัว ใช่ใช่ถ้าตัวไหนจับไม่ได้คือตัวนั้นไม่ยินดีถ้าจับได้ก็คือยินดีแหละ
จะลองนึกภาพไปแบบมันกำลังไปหาอาหารให้ลูกมันแล้วมันไปติดแหติดเบ็ดเว้ย เออ
ก็ยินดี